สบายดีตอนเช้าพี่น้องมินีก็ชิมาตีเข้าอีกตื่มมือนึงเนาะตอนนี้ก็มีเมสซี่เบอร์สามสิบมาช่วยมินีเนาะแล้วก็แต่ละคนก็เฮ็ดหน้าที่ของพี่ของเราเค <Okay, S 1> มาเบิ้ลนำกันพี่น้องมินีวาซิตีแล้วจากโมงมือนี้ค่อนข้างแบบว่ากว้างกว่ามือนั้นเนาะเติบหนึ่งมาเบิ่งกันพี่น้อง Lăng cha thì Mặt mày đẹp rồi rồi đó cháu ผาบัตรืลวา่าเทหงใส่ตีเข้าโดยเฉพาะมาปูให้มันกว้างแบบนี้ี่นเพื่อความสะดวกสบายแะ้วับเพื่อ่ให้เข้ามันโคงออกจักกันผ้าตัวนี้เนาะถ้ามันอยู่แต่ไนนี้คนและแล้วประธานโบก็ลงมือก่อนเลยเนะาะเติเวลาสร้างบ้านเนาะ จากยิมดีใจยิมเสียใจโฮบุหูยิมไปก่อนละแบบตีเข้ามือนี่เนาะเป็นอนซ้ายเบอร์สามสิบเนี่ยนะถึงแบบตีแหงวิธีหัดเข้าก็จะประมาณนี้นะ ปโอ้ตัวที่พิมพ์40ล้านปีที่แล้วเนาะเก็บได้นี่สมัยเก่าเนาะ เดี๋ยวนี้ห้างยากแล้วเดี๋ยวนี้มีแต่เอารถแล้วต่างประเทศอื่นเนาะมันดูนี่แล้วแต่ว,ว่าทางเขาเนี่ยยังนแบนบบรรน้อบรรนาพี่นนอะมีใส่แ่งงานคนตีเนาะ 要把蔬菜做的最鲜嫩，哎。

เดี๋ยวเรจะยาดบักตู้ไปอดิยาดูบักตู้นี่นี่รี่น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 ี่รี่น่นี่ี่นี่รี่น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 ีนี่รี่

ยังไม่ประกาลกี้ไม่ก็เป็นเมื่อปีนตีไม่ก็ล้เ้ว รุญี่ปุ่นที่วันรื้อรุดเลยล่ะเราจะนำพายุมาจากญี่ปุ่นไย,งงยมาจีนเพราะว่าไงเล่าเลยโอ้ยกล้ามโอ้ยซี่ยอะไรฉันรู้เลี่ยันแตกี่ยน่กล้ามเลียดกันกล้ามโอ้บกเลยข้นขึ้นขึ้น

หนึ่งซองเขาเนาะหนึ่งซองเขาเนาะโอเคเรียบร้อยแนละ้วเรียบแล้วนะนะพี่น้องเรียบเรียบร้อยทั้งหมดไปเจ็ดเป่าครึ่งพี่นนะ้องอันนี้เลยแล้วมัอันนี้นะครึ่งทั้งตัวน,นี้เลย เจ็บปอาเครื่องเนาะเบดนี่เรือนั้นก็จะเป็นเข้าหนาเนาะเข้าหนาที่ประมาณสามเดือนสามเดือนก็นไ,ดได้เลยเกี่ยวแล้ว